มาแล้วนะครับเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ผู้มีใจรักรถไฟนะครับ ตอนนี้นะครับขบวน รถเร็วนะครับที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับวันนี้ล่าช้าสองร้อยกว่านาทีเลยนะครับ ตอนนี้กำลัง จะลอดสะพานเกือกม้านะครับบริเวณชุมชน บ้านดงยางนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi นะครับ นี่นะครับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับต้นทาง สุไหงโกลกนะครับไปทางกรุงเทพนะครับวันนี้เปิดไฟมาแบบ สวยงามเลยทีเดียวสำหรับริ้วขบวนนะครับวันนี้ วันนี้ Hitachi นะครับ Hitachi สี่ห้าศูนย์สามนะครับทำขบวน รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ขอขอรอโบกมือให้ด้วยนะครับวันนี้ นี่นะครับ พ่วงรถปรับอากาศนะครับรถนอนปรับอากาศชั้นสองมาสี่คันเลยนะครับวันนี้ ยาวเลยทีเดียวนะครับกำลังลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับต้นทางสุไหงโกลกไปทางกรุงเทพนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หากว่าถ้าชอบคลิปนะครับก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนลครับ